สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้จะมาประมวลผลนะครับในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงนะครับหรือว่า ฝนแรงนะครับในขณะที่รอบสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมา หลายพื้นที่มีน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวบรบือมหาสารคามนี่มีน้ำท่วมนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วน ล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของแถวเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดเกษตรแถวเกษตรวิสัยนะครับจังหวัด บุรีรัมย์นะครับที่เกิดในส่วนของฝายกั้นน้ำขาดนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วก็มีอุบลราชธานีนะครับที่เกิดน้ำท่วมรวมทั้ง จังหวัดตราดนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของพื้นที่นะครับที่มีโอกาส เสี่ยงภัยแล้งแล้วก็ฝนไม่ตกมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ น่าจะถือว่าตรงข้ามกับโซนอื่นที่เขาได้รับฝนนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูนะครับตรงนี้ประมวลผลจากการที่ไลฟ์สดแล้วก็ท่านผู้ชมเข้ามาแชร์ข้อมูลนะครับรวมทั้งในส่วนของ ดูจากข้อมูลโมเดลล่าสุดนะครับ12 ชั่วโมง24 ชั่วโมง3 วันแล้วก็10 วันนะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงนะครับ ถ้าดูในส่วนของช่วง24 ชั่วโมงนะครับ ดูในส่วนของกลุ่มฝน ตรงนี้เป็นแนวโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งจะเป็นในส่วนของอุทัยธานีนะครับ จังหวัดอุทัยธานีในรอบที่ผ่านมาถือว่าฝนน้อยกว่าที่คาดการไว้เยอะนะครับ ในส่วนของอุทัยธานีไม่ว่าจะเป็นหลายๆอำเภอนะครับ อำเภอบ้านไร่อำเภอ ลานสักหนองฉางนะครับ มีในส่วนของฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับ รวมทั้งแถวคลองลานกำแพงเพชรนะครับบางส่วนฝนยังค่อนข้างจะน้อยในรอบ ที่ผ่านมานะครับถือว่าฝนทิ้งช่วงพอสมควร แล้วก็แถวสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีรอบนี้ถือว่าฝนยังคงตกน้อยนะครับสุพรรณบุรีแล้วก็ กาญจนบุรีนะครับฝนยังค่อนข้างจะน้อย รวมทั้งนครปฐมนะครับบางส่วนนะครับในรอบนี้ ถือว่าฝนน้อยอยู่นะครับถ้าดูจาก ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ แถวลำพูนนะครับแถวลำพูนแถวล้อมแรดแถวทุ่งเสลี่ยมแถวดอยเต่าตรงนี้นะครับถือว่าฝนยังน้อยอยู่นะครับในช่วงรอบที่ผ่านมานะครับ หลักๆอุทัยธานีนะครับอุทัยธานีแล้วก็ ลพบุรีรวมทั้งสุพรรณบุรีนะครับที่ฝนยังค่อนข้างจะน้อยนะครับ ส่วนโซนอีสานในขณะที่หลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับแต่มีจุดที่ฝนน้อยก็คือ แถวนี้นะครับคอนบุรีนครราชสีมานะครับ แล้วก็ละหารทรายบ้านกรวดบุรีรัมย์นี่ฝนค่อนข้างจะน้อยในรอบที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่คือในรอบ10 วันที่คาดว่าฝนจะทิ้งช่วงนะครับเดี๋ยวดู3วันนิดนึงนะครับ ถ้าดูในรอบ3วันพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนน้อยที่สุดจะเป็นโซนนี้นะครับ ไล่มานี่ครับจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ขอนแก่นนะครับฝนจะเริ่มน้อยแล้วครับขอนแก่น แล้วก็มหาสารคามบางส่วนนะครับร้อยเอ็ดนะครับบางส่วนฝนจะเริ่มน้อยนะครับ ฝนจะน้อยนะครับร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับ รวมทั้งในส่วนของ ฝั่งนี้นะครับขอนแก่นบางส่วน แล้วก็แถวโคราชบางส่วนนะครับฝนจะน้อยนะครับโคราชบางส่วนในรอบ10 วันข้างหน้านี้นะครับ ส่วนภาคเหนือเชียงใหม่ยังถือว่าฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับฝนยังคงค่อนข้างจะน้อยอยู่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็ สุโขทัยกำแพงเพชรอุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์ ฝนยังน้อยนะครับสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับลพบุรี <coughs> ขออภัยนะครับสุพรรณบุรีนะครับนครปฐม คาดการฝนยังน้อยแล้วก็เพชรบุรีฝั่งอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับสุราษฎร์ธานีฝั่งที่ติดกับอ่าวไทยแล้วก็นครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนน้อยในรอบ3วันที่จะถึงพอดู5วันนะครับ พอดูในช่วง5วันก็จะยังคงเป็นโซนอีสานตอนกลางนี้นะครับ ซึ่งในรอบที่ผ่านมาหลายพื้นที่ได้น้ำฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับอาจจะต้องเผื่อในส่วนของ ฝนเริ่มจะทิ้งช่วงนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นครราชสีมาชัยภูมินะครับ แล้วก็บุรีรัมย์บางส่วนนะครับชัยภูมิบางส่วนแล้วก็ขอนแก่นบางส่วน จังหวัดเลยบางส่วนหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนทิ้งช่วง แล้วก็มหาสารคามร้อยเอ็ด สุรินทร์บางส่วนศรีสะเกษบางส่วนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแถวลพบุรีนะครับอ่างทองอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ รอยต่อระหว่างเชียงใหม่ลำพูนลำปางตรงนี้นะครับ แล้วก็เชียงใหม่กับลำพูนลำปางรอยต่อตรงนี้มีโอกาสที่ฝนจะน้อยนะครับแล้วก็รอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนด้านบนนะครับ ฝั่งนี้นครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช สงขลายะลานะครับพัทลุงนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดลักษณะฝนทิ้งช่วงนะครับจังหวัดต่อไปนี้นะครับถือว่า ฝนน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับฝนน้อยกว่าที่ควรจะเป็น นี่คือโมเดลคาดการณ์5วันนะครับ พอดูในช่วง 10 วัน อีสานนะครับอีสานตอนกลางนี่เสี่ยงฝนทิ้งช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นบางส่วนนะครับ เลยหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับ ขอนแก่น นครราชสีมา แล้วก็ชัยภูมินะครับ รวมทั้งฝั่งนี้จะเป็นบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ตรงโซนนี้เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่จะ มีโอกาสฝนน้อยนะครับฝนน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ภาคเหนือยังคงเป็นรอยต่อระหว่างลำพูนกับลำปางนะครับตรงนี้ รอยต่อระหว่างลำพูนกับลำปาง แล้วก็แถวสุโขทัยบางส่วนนะครับรอยต่อระหว่างสุโขทัยกับตากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนน้อย นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีนะครับ ราชบุรีฝั่งตะวันออกนะเพชรบุรีฝั่งที่ติดกับอ่าวไทย ชุมพรฝั่งที่ติดกับอ่าวไทยนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็สงขลา ยะลานราธิวาส ปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนทิ้งช่วงนะครับฝนน้อยกว่า ที่ควรจะเป็นนะครับในช่วง 10 วันข้างหน้านี้ถ้าดู แนวโน้มของปริมาณฝนนะครับ แล้วก็ถ้านับในช่วงรอบที่ผ่านมานะครับในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ จังหวัดที่ฝนน้อยแล้วก็เจอบ่อยก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมแชร์มานะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับฝนจะน้อยแล้วก็เพชรบุรี ฝั่งอ่าวไทยนะครับถือว่าฝนค่อนข้างจะน้อยมากถือว่าฝนทิ้งช่วงมาอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็รอยต่อระหว่างลำพูนลำปางเชียงใหม่นะครับตรงนี้จุดเหล่านี้นะครับถือว่า เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงในส่วนของฝนแล้ง ในขณะที่ที่อีกชุดหนึ่งก็คือแถวบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ศรีสะเกษบางส่วนนะครับโคราชบางส่วนก็เกิดลักษณะฝนทิ้งช่วง มาเป็นหลายรอบนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนภาคใต้ก็ยังคงเป็น ฝนทิ้งช่วงไปนานนครศรีธรรมราชนะครับตรัง สงขลานะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับที่มีโอกาสที่เกิด ในส่วนของฝนทิ้งช่วงในรอบ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ มีโอกาสยังคงมีโอกาสที่ฝนจะตกน้อยนะครับถ้าดูโมเดลในช่วง 30 วันข้างหน้านี้นะครับขออภัยนะครับ10 วันข้างหน้านี้ ถือว่า ฝนยังมีโอกาสที่จะ ตกน้อยอยู่นะครับถ้าดูในส่วนของลักษณะ โมเดลตรงนี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านถามว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนทิ้งช่วงบ้างนะครับ ก็รีดข้อมูลในแต่ละพื้นที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ